สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดจังหวัดน่าห่วงที่สุด พบคนติดเชื้อ HIV เยอะสุดสะสมกว่า 6 พันราย จังหวัดภูเก็ตกำลังเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อ HIV น่ากังวล กระทรวงสาธารณสุขคาดการณ์ว่า ในปี 2568 นี้ ภูเก็ตจะมีผู้ติดเชื้อสะสมสูงถึง 6,343 ราย ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนถึง 18.3% ของผู้ติดเชื้อทั้งหมดในเขตสุขภาพที่ 11 ทำให้ทุกภาคส่วนต้องเร่งหาแนวทางแก้ไขอย่างเร่งด่วน นายธีระพงศ์ ช่วยชู ปลัดจังหวัดภูเก็ต เป็นประธาน พร้อมด้วยแพทย์หญิงเหมือนแพร บุญล้อม รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด และเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม แพทย์หญิงเหมือนแพรเปิดเผยว่า สถานการณ์ในภูเก็ตยังคงน่าเป็นห่วง พบผู้ติดเชื้อมากในกลุ่มผู้ขายบริการทางเพศ ชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย กลุ่มคนข้ามเพศ และผู้ใช้สารเสพติดชนิดฉีด ที่น่ากังวลคือ แนวโน้มการติดเชื้อในกลุ่มเยาวชนกำลังเพิ่มสูงขึ้น จากสถานการณ์ดังกล่าว จังหวัดภูเก็ตได้ตั้งเป้าหมายใหญ่ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ยุติปัญหาเอดส์ภายในปี 2573 โดยมีเป้าหมายหลัก 3 ข้อคือ ลดผู้ติดเชื้อรายใหม่ให้เหลือน้อยกว่า 11 รายต่อปี ลดผู้เสียชีวิตจากเอดส์ให้เหลือน้อยกว่า 15 รายต่อปี ลดการตีตราและการเลือกปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับ HIV ลง 90% การประชุมที่ผ่านมาจะเป็นการระดมสมองจากผู้เกี่ยวข้องกว่า 50 คน เพื่อวางแนวทางการทำงานร่วมกัน และพัฒนาระบบติดตามผลให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยใช้กระบวนการ RRTTPR เข้าถึง ชวน ตรวจ รักษา ป้องกัน คงอยู่ เป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อน เพื่อให้ภูเก็ตสามารถยุติปัญหาเอดส์ได้สำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ